นั่นแหละกรรมแหละนะ นะมโนกรรมแหละ ฮะ แต่ถ้าคนไม่เห็นโทษตัวนี้เนี่ยนะ ก็ยาก ฮะ ฮะ ยากมากนะ เหมือนกับวันนี้ได้คุยกับแซงมัน เห็นไหม ฮะแซงมันอาการหนักแซงอ่ะฮะ ฮะถ้าถ้าพูดถึงอ่ะ ถ้าทางโลกเขาจะว่าป่วยอ่ะ เห็นไหม ที่จริงแกไม่ได้ป่วยหรอก <coughs> ไม่ได้ป่วยเลย นะแต่อาการหนักมากเวลาเป็น <coughs> ถึงขั้นไม่มีแรงอ่ะหมดแรงขาอ่อนมันจะเป็นลมเลย นะ ตัวนี่สั่นเลยหัวใจตุ๊บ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 เลยแหละ